สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
มาหันได้หันได้ขอดูหน่อยอ้าวก็ตัวนี้ไง
ได้ตัวที่อยากได้เลย
เฮ้ย
น่ารักมาก
มาพร้อมชุดอ่ะ
ดีๆอย่านะมึงนะ
ขอบคุณหนูยังคะ
ขอบคุณค่ะคนสวย ได้หน้ากากแอค
รู้ใจผู้ชาย
อย่า
ชั่น
จังวะ
ดีๆอย่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
พี่พีให้รางวัลแก้มบุ๋มด้วย เลขบัญชีเดิมนะคะ
ประสบการณ์ขับรถเองจากบ้านเขาเป็นไงบ้างรอบนี้
ก็โอเคนะ ชิว
ไม่ยากเนาะ
ๆยาก
ยากเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่มีอะไรยากเกินกว่าการใช้ชีวิตอยู่ทุกวันละ
ทำไมอ่ะ
อืม
คืออะไร
มันยากไงแต่มันก็ไม่ได้ยากมาก มันก็ใช้ชีวิตมันยากทุกวันอยู่ละ ตื่นมาก็หิว เดินไปทางนึงก็ปวดฉี่ ต้องเดินอีก เหนื่อยอีก เมื่อยอีก มันยากทุกอย่างอะแล้วชีวิต
ไม่ยาก
จริง รถก็ไม่มีเซนเซอร์
ใช่เหรอ
อืม
ทุกคนรู้เหรอครับ
อืม น่ารัก
น้องเป็นหน้ากากแอคชั่นนะครับ
ล้างมือแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ารักเนาะน่ารักเนาะ
พี่ปู ของพี่ปูไง
ใช่
โอเค
ไดเอทนี่น่ะ
กินเนาะ
ไม่หิวกินข้าว
อืม
ไม่ก่อนพี่ปูไม่อยู่พี่ปูแวะเซเว่น
ไม่หนูกินข้าวมาแล้ว
เราหาอะไรเล่นกันต่อ
ไหนดูซิคนกดซื้อหรือเปล่า
มีคนกดซื้อไหมครับ
หรอวันนี้อยู่ในรถด้วยเหรอ
ที่แสนอร่อย
เอ็นดูอ่ะ
ใช่เหรอหนูขับรถน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอจะบอกให้ว่าในชีวิตตั้งแต่เรารู้จักกันมาคบกันจนแต่งงานกันเขาเคยนั่งรถที่หนูขับ
หนึ่งครั้งสองครั้ง
ทั้งหมด สอง สองครั้ง
แล้วพี่พิมไม่เคยอีกเลยบอกว่าขับรถแย่มาก
ไม่ไหวแล้วครั้งแรก
เหมือนจะเอาชีวิตไปเสียที่ไหน
ครั้งแรกสุดยังไม่สนิทกันขับขับรถคันเดิมอ่ะเป็นเบนซ์
โอ้ยเบนนี่ขับซิ่งมาก
โอ้ซิ่งมากแล้วคือขึ้นไปตกใจมาก
ปาดคู่
นี่คือ นี่คือเล่นเกมแข่งรถอยู่หรือเปล่า
แหม
ขับรถแย่มาก
พี่พีตัวเองขับรถอย่างงู
ไม่จริงเลยเขาขับรถช้าอย่างอย่างหนึ่งที่หนูประทับใจเขาครั้งแรกที่เจอกันอ่ะตอนที่ขับรถไปส่งหนูที่บ้านครั้งแรกอ่ะหนูถามเขาว่าเขาขับรถเร็วเท่านี้จริงๆเหรอ
อันนั้นแค่เริ่มต้น
นั่นคือหกสิบ
อย่างดีร้อยยี่สิบหนูไปไม่ถึงอะหนูไม่ขับหนูว่ามันไม่คุ้มกับชีวิต
ตอนเราขับไปส่งเขาครั้งแรกอะเราขับหกสิบนะครับหกสิบแปดสิบหกสิบแปดสิบ
ขับเหมือนรถจะพังอะ
แล้วเขาก็ถามเราว่า นี่พี่พี่ขับรถแต่ไม่ไม่กล้าบ่นอะไรแรกๆไม่กล้าบ่นเลยสักอย่างเลยเป็นสาวน้อย
ลองหยุดแล้วพูดเรื่องสินค้าเริ่ม เร็ว
<laughs> เรามีน้ำหอมนะครับเรามีน้ำหอม body mist ของปุยนุ่นเนาะวันนี้ราคาดีมากเหลือแค่สอง
อยากอยู่กับหนูนานๆเหรอ
อยู่ตลอดไป
พี่ปูคะ เบื่อไหมเด็กของพี่ปูแต่ละคน
พี่พีทอ่ะ
อาการหนัก
เขามีความสุขเพราะว่าเขากลับมาบ้านแล้วเขามีเพื่อน
ใช่
เขามีหนูเป็นเพื่อน
จริงๆเขา
พรุ่งนี้หนูกลับบ้านแล้วหนูอยู่บ้านแล้วนะหนูไม่ออกมาละ
ผม ไม่ออกไม่ออกอีกอยู่
หนูนอนบ้านหนู
กี่วันฮะ
อาจจะสองสามวัน
ได้ครับ
ร้องไห้แน่
เสียใจไหม
เสียใจ
ไอเป็ดก็ไม่อยู่นะเป็ดก็กลับ
เป็ด เป็ด เป็ดอยู่นี่ไหม
อ่ะเริ่มไปซึมเศร้าละ เสียใจไหม
ใช่เหรอสุ
เสียใจ
เสียเสียใจที่
ไม่ต้องไปนะ
อะไรนะ
ต้องไป
ฮะ
ต้องไป
จริงเหรอ เสียใจมาก ขอออกไป ทำใจข้างนอกนะ
เราต้องไป
ไปไหน ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน ทำไมอะ
เพราะว่าหนูมีภารกิจต้องทำต่อ
อะไรบ้าง
นอน
เราจะต้อง เราจะต้องแยกจากกันเหรอ
อยู่นี่แล้วมันแบบเตียงนอนไม่สบายปวดคอปวดหลังทุกวันเลย
อะไรอะดูดวิญญาณออก
เตียงบ้าอะไรกูแย่มากเลย
นอนไม่ตื่นเลยหนูอะ
ปวดแย่เลยเตียงอะไรก็ไม่รู้หมอนก็แย่หมอนข้างก็แบนเลยก็ไม่รู้ไม่ดีเลยนอนยากมาก
ใช่เหรอ
ตอนนอนต้องใส่หูฟังตลอดเลยหูหนูจะพังหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็อย่าไม่ต้องใส่หูฟังสิ
แล้วเมื่อคืนอ่ะ เขาไม่ได้ทำยังไงให้เรานอนหลับได้เร็วอ่ะคือเข้านอนเร็วยังไงก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี หูฟังใส่ข้างหนึ่งเข้าใจละใส่แม่มสองข้างแล้วฟังไอเนี่ย เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอะที่มันหลับ แล้วก็แคว แควแควเขาไม่เห็นหลับเลยแล้วเตียงก็นอนยากยากเขามันทรมานอะ
เตียงมันนิ่มมากเลยนะ
เราสบายคนเดียวดิหนูไม่สบายก็ไม่เพเลยหนูนอนยากมาก
เอาเตียงใหม่ไหม
เอา
ได้ เดี๋ยวไปซื้อกันเอาแบบที่หนูอยากได้เลยอะไรนะยี่ห้ออะไรที่มันขยับได้อะที่มัน
ล้านหนึ่ง
เออนั่นแหละ
ต่อไปคือพี่ปูรับงานเช้าให้บุ๋มได้แล้วใช่ไหมคะพี่พี
ใช่
พี่ปูคะวันนี้หนูแต่งหน้าเช้าค่ะงานหนูสองทุ่มหนูบอกว่า ฉันจะใช้ชีวิตตื่นบ่ายสี่โมงมันไม่ถูกต้องละ วันนี้หนูตื่นเช้าแล้วพาทุกคนออกตัว
เช้าเหรอพี่จุ๋มเช้าเหรอกี่โมงครับ
สิบโมงครึ่งค่ะ
สิบโมงครึ่งจริงปะเนี่ย
น้ำลายจะไหลเลยเหรอ
ตกใจเลย
สิบโมงครึ่งไม่ไม่ให้
บุ๋มตื่นสิบโมงครึ่งเหรอ
สิบเอ็ดโมง
เที่ยงเที่ยงสิบเอ็ดโมง
เที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงครับ
เกือบเที่ยงอะค่ะ
เกือบเที่ยง ทุกคน
แล้วบุ๋มก็มาแซวพี่ปู
สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยง
เอาคำ
ว่าพี่ปูตื่นบ่ายโมง
พี่ปูตื่นเช้ากว่าหนูนะ
เอาคำ เดี๋ยวนะเอาคำชมคืนไปเลยจริงๆเขาตื่นเที่ยง
หรือว่าสิบเอ็ดโมงเอ้ยสิบโมงวะผมตื่น
พี่หลีต้องดูแล้วหนูนอนไม่หลับ
เดี๋ยวดูเวลาโทรหาผม หลักฐาน การโทร
เขาอยากให้ฉันอยู่บ้านเขาถึงขั้นจะซื้อเตียงอลันล้านมาไว้ที่บ้านเลยนะ
เป็นไง
ซื้อไม่จริงไม่ต้องมาพูด
โทรปลุกกลุ่มเวลาสิบนาฬิกาห้าสิบ
พูดไปเรื่อย
เสาร์นี้เลย
แปดนาที
พูดไปเรื่อยไม่จริง
พูดจริง
สิบเอ็ดโมงค่ะ
เธอเธอมันหน่อยเธอซื้อเธอไม่ซื้อจริงเธอไม่ต้องมาพูดนี้
พี่พีพี่พีต้องจัดหมอนด้วยค่ะหมอนข้างด้วยค่ะเอาให้เขาอยู่บ้านเราไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะพี่พี
ได้เลยครับแต่หมอนทุกอย่างซื้อมาให้ใหม่หมดเลยนะ งงเหมือนกัน รอดูเลยเตียงใหม่เดี๋ยวรอนะครับ
แล้วถ้ามันนอนไม่สบายร้านนึงแล้วนอนไม่สบายทำไงอ่ะ
เข้ามาทดลองนอนได้ทั้งนั้น
คืน
คืนเราคืนได้ไหมครับถ้านอนไม่สบาย
ต้องไปลองนอนอยู่นี่เนี่ย
สรุปว่าบุ๋มชอบเตียงนอนแบบแข็งๆที่เหมือนไม้กระดานอะ
ใช่ผมไม่ชอบนอน
พี่บอกคนซื้อของเลย
ผมไม่ชอบนอนเตียงนอนนิ่ม